ไปเลย
จิตอีหยังอีก
ไปมาไปกันไปไป
ข้างหน้า
มา
เออ โอ้ไอ้บอย ไปแน่บักแม็ก ไปแน่ บินมาอีกบินมาลงลงลงข้างบนเครื่องบินนี่ข้างบนลงมาอีกแล้ว ข้างบนมี
ปืน
ตี เดี๋ยวเบิ่ง เงียบ มึงฟังก่อนมันกวนตีนข่อยไอ้บอย แล้วตามันกวนตีนข่อย มันจะมาส่งตั้งแต่เมื่อวานนี่มันโทรมา เดี๋ยวเข้าไปบ่มาได้มื้อนี้ก็บ่โทรหาข่อยพร้อม เดี๋ยวมึงเจอกู
ชิบหายแล้ว นำเฮาว่าเกตตัวนี้ตอนนี้
นั่น
เนาะก็อีเวน
อืม แบบ
เสียงมันแบบมันหลอกอ่ะ เอ้าก็ตกข้างล่างน้ำมันจิบหายแล้ว
เรียบร้อย มีมึงอยู่ว่า
อันไหนมันอะไรมันห่วงอะไรวะ
I got supplies.
ปลากระเบน
Thank you.
ปักซัดนี่ขี้ปลากระเบน จักขี่วิบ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 อยู่นี่ ตีนแถวกลาง
โอ้ห่วงแห้งเลยอ๋อ
Watch out!
บ่ได้ปล่อยแม่ปล่อยแม่ อย่ามา คือบนนอกวะเจ็บเจ็บ สัตว์เอ้ยกระโดดลงรูนี่
ข้างล่างน้ำกู้ว่ะ
ไปเลย
ข้างล่างน้ำกู้ว่ะ
เออบ่ได้ยิงมัน ทาง นี้ทางนี้
Watch out!
ข้างล่าง
ไปยิง
Help!
โอ้ยยังสูงกว่าละ มันหน่วงเลยเด้อนี่นี่
Marked a location.
นี่กำระเบิดไฟแล้ว
จะเอาปลากระเบนบ่ เอาปลากระเบนเนาะ เอานี่ เอาไป
Watch out!
นี่นี่นี่ก็มีนี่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 
Marked a location.
มาทำ แกล้งทำมาบอกว่ามีคนอยู่นี่นี่นี่
ปลากระเบน
Watch out!
นี่ตัวเดียวนี่
แกงอยู่ใส่
อยู่ข้างล่างนี่ขามาแกล้งนี่ นี่ซอยมันเนี่ยมันสิลาวแกล้งเลย
Watch out!
ไปแล้ว
โอ้ย
ป่วยเอ้ย
บ่แกล้งบ่ปลาบ่เก่ง
บาดแผลมันยิงกันสองตัวข้อยยิงที่บักตัวนั้นมันยิงหลังข้อย
ผู้ใด
จากมันนี่บ่เป็นจำมันเนาะ
Thank you. Thank you.
มาแล้วมาแล้ว
นี่นี่
เอามาแล้ว
Watch out!
มาแล้วท่านนี่มียาขอยาเด้อ
มียาบ่เอาก่อนหนึ่งเอา
บ่มีกินไว้นะ
พิมพ์ให้อันนี้พิมพ์ แล้ว
Thank you.
เอา
หลังมันเบิดน้ำละ เราเด้อเราเด้อผมยาว
บนเก็บของเก็บคือบ่ได้มันเต็มเมมันหยัง เอาเก็บยาบ่ได้อีเหี้ยเป็นหยังวะ
เอาล็อกสิเปิดได้ล็อกสิเปิดได้
มาเปิดใจเปิดใจนี่ สมกมีลูกเดียว
ข้างบนข้างบนกี่คนนะกี่คนข้างบน
มาไว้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  เอา
Help!
ยิงแล้วยิงแล้วไปได้พอดี
เอามาเอามาเอามา
เอาไปยิบเอามันอยู่ข้างนอก เอา
ระเบิดไฟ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 ดันเลยดันเลยดันเลยสองคนนะ
Thank you.
เหลือตีหนึ่ง มีโชว์มึง
เอาค่ะ
สามมันก็มี
ไปเก็บยังเถิงเลยวะแกล้งมาเก็บยังเถิง
นะ ตัวสี่ตัวสาม ไป
ไปนะ
ผมนี่เป็น
ยังบ่เบิดเด่น
โอ้เบิร์ด
อยู่อันสูงๆบ่
โอ้ยตาตาแล้วรุ่นเนี่ยเอาผมไปประมาณนั้นนะ
นั่น
มึงจะพากูตายเหรอเอา โอ้
แจ้งตัว
พ่อตายแล้วผมก็ ใส่มันตกลามเลย แป๊บนึงความยากก่อน
เดี๋ยวว่าพวกเพิ่นอยู่ไสกันนะโอ้ตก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 
ตายเลยนะ ยากมีหอเดียวจุดหาย
Watch out!
บ่แพงเด้อ
เรื่อง เอาท่านน่าแข็งเลย เก็บของ ผมมีอย่างเลย
เบิดแล้วจ้ะ
อยู่ปากกระเบยอยู่เป็นเก่าแต่ว่า
จักมันเต็ม
Watch out!
นี่เดี๋ยวประตูอยู่เก่า นี่ประตู เก่า
Watch out!
ไปแกล้งไหมรอดไปใช่แกล้งออกหรือเปล่า
Marked a location.
ประตูอยู่ไสวะประตูมิติ
Watch out!
แกถามประตูแกแป๊บนึงปั๊มยาก่อน
อยู่ข้างล่างบ่หรือขึ้นมาข้างบนวะ
มาเลยกันเดินมากัน นี่คือโลกปรับหรือความคันหลอดอย่าพิจูนะแกงเวลาพอคนนะมันลงสา โดนลง แบบนั้นวะ
แต่ถือมีคน ถือมีคน
คนอยู่ใช้
ไปเลยไปเลย
โอ้ กูตาย ก็บอกว่ามีคนในห้องรีบเสียมัน เห็นไหม
อืมถือว่า
ก็บ่ไปข่อยมีปลากระเบนอยู่เด้ล่ะ
เสียงมันบักอยู่ ดูช่องยันหนาก็ นี่บ้านไหม
ปิงจิบหายข่อยวะของข่อยบ่ได้ ต่อยเขาน่ะ
เดี๋ยวมันบักอยู่
อืม
โอ้ ไอ้โดนมากแกข้างบนข้างบนเอาแม่ข้างบน
โดนอยู่ได้น่ะโดนอยู่ได้โดนลงแล้วแม่ มาได้จังไดวะ
เออ ให้เก็บปากกระเบนต่างๆ เห็นปะ
ต้องว่า
บ้านนี้ดิ แม่ โอ้ยวินหัวดิเอาบ่ได้เด้อ
ลงตามรถแกง ตามรถ ไม่ห่วงเลย
มาตอนไหนวะซุมหานี่
บ่เกิด บ่ได้เกิดจะล้นมันแล้วนะ
มาตอนไหนวะ
แต่กลางมาแล้ว
หลังมาหลังมา มาเยอะหลังหลัง ต้นไม้ ฝั่งนี้ก็มีปะ
เอ็งปลากระเบนมาแก
อยู่บ้านเนี่ยไอ้บอยมีเด้บ้านนี้มีเด้
Watch out!
โอ้หน่วงเด้อหน่วงเด้อ
หนูห้างบดปิ่งไงมึงเด้บินมาแล้วปลากระเบนมันจะไปเจ้าเอาแม่ขึ้น
ไปไป ปลากระเบนมา เออเอาจอดรถ
เอา ไปไปไป ไล่มัน
จ้าแกล้งทีมพี่
ดูนี่
Watch out!
โดนโดนโดน โดนแน่นะ
Our vehicle is smoking!
บ้า
อืม
Their vehicle is smoking!
โดนนั่น น่ะเอามันให้ตาย ก็ได้ตกใหม่ละ มี
สิไปใช้
เอานี่เอา
ข้อสาปะ
ไหม
ข้อสาว
ไฟมันติดอันนี้ว่าท่านตั้งออกอยู่
อะไรยิงตัวเดียว อะไรยิงตัวเดียวเลย บนนอกก็คือ
จะยิงตัวไหน
มู
บักเมื่อกี้นี่นะ
ตัวนี้แหละมูอยู่แท่นี้โอ้หน่วงเลย
เก็บแมงสมัย
I got supplies!
ไปเลยไปเลยไปเลย
ติดอีกยังอีก
ไปมาไปกันไป
อยู่ข้างหน้า
Watch out!
เออ
ไป
โอ้ไอ้บอย ไปแน่บักแก้
Watch out!
ไปแน่ บินมาอีกบินมาลงลงข้างบนเครื่องบินนี่ข้างบนลงมาอีก ข้างบนมี
ปืนมัน
ไอ้เหี้ยเอ
ไปจะมองไปจะมองนะไปจะมองนะไม่ได้เลย
้ยกระเด็นเลยข่อย เข้าบ้านเข้าบ้าน
ไปจะมองนะ
จำยาก่อนใจเย็น
มาพี่ละ ไปจะมองนะอย่างว่าจำยากอยู่ห้อง อันนี้ได้ตกลายมันอยู่โล่งๆแต่ว่าเอ้า
ตายซื่อๆ
มันอยู่โล่งๆแท้โต
โอ้ยโล่งมันก็บ่มีตัวมันยิงดอก
ลงทัน ผู้ชาป้าสมองแล้ว
ผม
เดี๋ยวนะ
บงแรงเด้อ ก็บ่ดึงเนาะ
แต่ว่าแกจะ
บงแรงกันเด้อ
เกือบตายไปไว้ลงแห้ง ตายแก
เหลือตีเดียวนี่
กูตายตลอดวะ กูตายวะ
พันแพ้เลย
บ่ทันแก เออแก นะ นะ
Help!
ตรงนาเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้
ปั๊มยาแป๊บนึง
บ้านศพมีเด้อบ้านศพมีเด้อ
เฮ้ย ยาตื่นเต้น
แต่สะดุด
เออมันดัก
Help!
ตัวก็ไฟโอ้มาทางนี้
Watch out! Thank you.
อยู่นี่น้ำซบไฟมี ตัวเดียวตัวเดียวหมองซบไฟตายเลยมันมาจากเมืองมันติ๋มขึ้นกัน นี่แหละกองนี่แหละอยู่แถวนี่แหละเห็นบ่
บ่เห็นบ่เห็น
มันก็จะไปไหวปานนั่นแท้
เอ้าบ่เห็น
มันติ๋มเด้อ บ้านซุบก็มีตัวอยู่เด้ มันก็จะไปไหวแท้
มันบ่เห็นนี่ตัวยัง เราจะมานอนจิ้มแท้นี่ก็บ่เห็น
ต้นไม้น่ะเห็นมั้ยน่ะเมื่อกี้นี่น่ะตัวไหนเบอร์3อ่ะ
ไปไป เอ้าแล้วเบอร์ 3ไผ
ต้นไม้ก็เห็นแวบๆเมื่อกี้นี่ ใต้ใต้ต้นไม้นี่แหละมองกลางเมื่อกี้นี่นี่เอ้ย
ไผตัวใหม่เด้อ โอ้นี่เนี่ย อันนั้นล่ะ
โอ้แม่น เอาแม่ บ่แม่นจังได นั่นดิ เออ
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
บ่อยยิงเนาะ เรือบ้านสุบ เดี๋ยวหลังคาก็มีเอาหาไปสิ ยองมันเอา ไปรอผ่านแล้ว เอาไหมบันไดนี่เอาไหม ยืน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 
We're the best.
ก็มันบ่เห็นเนาะขี่วนหลายรอบก็บ่แก่งแล้วมันไปไว้มันมาพี่ไว้เจอ
เอ
มาพี่ไว้เจอ
อเพิ่นว่าบ่เห็นบ่เห็นมันย่าง
Marked a location.
เห็น บ่เห็น โอ้ลงมาเมื่อกี้นี่กำลังยิงตัวน่ะก็ไอ้บอยกระเด็นเลยหามึงเลย แนมเบิ่งแม่งเต็มเลย